มื้อนี้อากาศดีฟ้าบดไม่มีแดดไม่มีฝนเหมาะแก่การทำสวนตื่นปุ๊บก็มาทำสวนเลยบอกสามีว่าให้ทำกับข้าวเช้าด้วยนะวันนี้เพราะว่าจะมาปลูกผักทำสวนให้มันเสร็จวันเสร็จในส่วนของตรงนี้นะเพราะว่าทำมาหลายวันแล้วเวลาเอาผักไปปลูกต้องจิ้มให้ถึงรากถึงโคนแบบนี้ด้วยทุกคนโอกาสรอด
นี่ เนี้ย เนี้ย แล้ว
99.99% รากไม่ขาดถึงแม้จะโดนแดดก็บ่แต่ถ้าขุดแล้วรากมันขาดนะทุกคนโอกาสรอดก็จะน้อยยิ่งถ้าปลูกในแดดด้วยนะเหี่ยวตุยเลยถ้ารากบ่ขาดถึงแดดก็บ่ตุยเวลาปลูกก็ต้องระมัดระวังบ่ให้มันปลูกผักไปปลูกผักมาแม่ก็ย่างมาหาก็เลยเอาสปาสมุนไพรน้องสาวมาให้แม่ใช้ด้วยยินแม่บ่นว่าเป็นตกขาวตั้งนานแล้วแหละไม่รู้ว่าหายหรือยังมุดโฟมตัวนี้ก็เอาไปใช้ด้วยนะผัวจะได้รักได้หลงแม่กลับเฮือนไปแล้วเขาก็จะมาปลูกผักต่อเลยมาเบิ่งผักกาดขาวนี่ทุกคนคือต้นมันอ่อนแอมากต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษที่ต้นผักของเรามันอ่อนแออย่างนี้หนึ่งเลยนะไม่ค่อยโดนแดดสองเลยนะแว่นหวานถี่เกินไปเวลามันขึ้นมามันก็ไม่ค่อยสวยแล้วก็อ่อนแออย่างนี้แต่ว่าเวลาปลูกนี่อย่าให้รากมันลอยทุกคนกบต้นไปให้เหลือประมาณนี้เลยทุกคนคิดว่าสิปลูกบึดเดียวทุกคนโอ้โหใช้เวลาไป
ถ้า ตาย ยิ่ง แต่ เวลา หัก แว่น ได้ ส่วน มา มาก เลย เวลา แต่ เลย คิด
2-3 ชั่วโมงเวลาปลูกเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำให้เปียกๆชุ่มๆแบบชุ่มฉ่ำเลยส่วนตรงนี้มันเหลือนะมันเยอะเกินไปแล้วแว่นก็เลยจะถอนออกไปกินเลยถอนทิ้งอ่ะแหละแต่ว่าจะเอาไปกินเสียดายเพราะว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้มาปลูกผักต่อแว่นก็โหยขี้งัวแล้วก็ขี้แกบลงไปจากนั้นก็สับดินให้มันผสมเข้ากันอย่างดีผักที่จะปลูกมื้อนี้แว่นซื้อมาแล้วนี่ก็มีผักบุ้งผักหอมซื้อมา
แล้ว เพราะ แว่น ซื้อ
4-5 ชนิดแหละแต่ว่าจะปลูก2ชนิดนี้ก่อนเพราะว่าพื้นที่บ่พอละผักบุ้งรอบก่อนๆนู่นแว่นใช้วิธีหว่านเอาทุกคนมันก็เลยทำให้รากลอยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีดินกบไงเวลามันขึ้นมามันก็จะเห็นรากครั้งนี้แว่นก็เลยขุดนิดนึงแล้วก็ฝังดินลงไปปลูกเป็นแถวๆหน้าด้วยแกบจากนั้นก็รดน้ำให้มันเปียกๆปลูกผักเสร็จก็
ใช่ไหม ปก เลย
11 โมงพอดีทุกคนก็เลยพาลูกไปอาบน้ำอาบเสร็จแต่งตัวถักผมอะไรให้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เราจะไปอาบน้ำเส้นก่อนที่จะไปอาบในแว่นก็จะมาทำสปารีแพร์น้องสาวก่อนซองหนึ่งต้มได้เทื่อเดียวเด้อแต่ว่าให้มาแบบเยอะอย่างนี้เลยซองหนึ่งตั้งแต่ทำสปารีแพร์น้องสาวมาเนี่ยไม่ค่อยเป็นตกขาวเลยตัวนี้จะช่วยเรื่องตกขาวลงขาวมีกลิ่นเวลาเป็นลงขาวก็จะคันยุบยุบยิบยิบผู้หญิงหูดีบ่เชื่อลองเด้อทุกคนลองเอาไปใช้เบิ่งใส่อ่างแล้วก็ห้าให้มันเย็นจักหน่อยนะทุกคนระหว่างนั้นก็มาแปรงฟันก่อนมาบัดนี้พอดีอุ่นๆละเวลาเฮ็ดสปารีแพร์น้องสาวนี่รู้สึกดีสุดๆเลยตอนสปาแล้วนี่บอกเลยว่าเบาโตสบายโตสุดๆไปเลยน้ำแล้วแล้วก็สิไปส่งเครื่องส่งของได้บาดนี้ขายเต็มเป้เนาะ
ก่อน ก็ กัน ซอง เพราะ เวลา เพลง แห้ง อาบ ช่วงนี้
FC ก็สั่งมาเทื่อละ5ก้อน10 ก้อนใจที่อุดหนุนสนับสนุนสาวแว่นเดอร์ไปส่งเครื่องส่งของมาแล้วก็จะมาทำกับข้าวต่อเลยทุกคนดูซิแต่ละมื้อแต่ละวันนี่แบบโอ้ค่อยมีเวลาพักเลยเพราะว่ามันมีนั่นมีนี่ให้ทำตลอดเลยใช้เวลาทำกับข้าว3คาบนี่เวลาก็แทบจะเบิดแล้วบางเทื่อนะ3พ่อลูกนี่บ่ได้กินคือกันเด้อบางอย่างที่กินด้วยกันได้ก็กินด้วยกันเลยนี่อันนี้ก็เป็นผัดเห็ดขมใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่หมูกินข้าวกินอย่างแล้วแล้วคิดว่างานจะเบิดแล้วไม่ก็จะมาเด็ดรากผักคะน้านะทุกคนเพราะว่าตรงส่วนรากนะมันแข็งเด็ดไว้เลยเพราะว่าเวลาทำกินก็จะได้ทำง่ายๆจะทิ่มก็เสียดายเนาะพอตัดรากเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นก็ยังมีผักอื่นๆผักบุ้งผักหอมด้วยนะทุกคนแว่นจะทำแบบนี้ไว้เลยก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เวลาทำกินก็แค่หยิบออกมาแล้วก็ทำได้เลยนี่มาอัปเดตวันต่อมาผักของเรายังสดชื่นอยู่เลยทุกคนบ่เหี่ยวด้วย
ขอบใจ พอ ไม่ แค่ แล้ว นี่ พอ แว่น ต้อง ถ้า แล้ว เลย ส่วน